ทางมุกดาหารเองได้มีการแถลงข่าวงานตรุษจีนมุกนะครับเทื่อนี้จัดเทื่อที่หกมุกดาหารอินโดจีนเฟสสองพันยี่สิบหกครับ
อืม
ที่บริเวณมูลนิธิการกุศลมุกดาหารเต็งกานะครับจีมกเกาะอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร นายวรยานบุญนาราชครับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานตรุษจีนมุกเทือที่หกมุกดาหารอินโดจีนเฟสสองพันยี่สิบหก โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารครับรองนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนมนะครับเป็นประธานหอการค้าจังหวัดมุกดาหาร ประธานมูลนิธิการกุศลมุกดาหารเต็งกานะครับจีมกเกาะนายกสมาคมชาวไทยเสื้อสายเวียดนามจังหวัดมุกดาหารรวมถึงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมุกดาหารร่วมแถลงความพร้อมในการจัดงานนั่นเองนะครับซึ่งทางนายวรยานบุญนาราชเองครับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเพื่อนได้บอกว่างานตรุษจีนมุกเป็นงานที่จังหวัดมุกดาหารนี่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีและก็ในปีนี้ครับนับว่าเป็นเทื่อที่หกแล้วโดยก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างหลากหลายทางวัฒนธรรมโดยความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนในพื้นที่ของชาวเวียดนามชาวจีนชาวลาวและชาวไทยอีกทั้งครับยังเป็นเวทีสำคัญในการส่งเสริมผู้ประกอบการท้องถิ่นร้านค้าและก็แรงงานในพื้นที่อันซีซอยกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารครับ
ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ งานตรุษจีนมุกนะคะ เทื่อที่หกนะคะ มีการจัดขึ้นเทื่อที่หกแล้ว ในมุกดาหาร Indo China Fest นะคะ สองพันยี่สิบหก ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดการเชื่อมโยงวัฒนธรรมในกลุ่มประเทศอินโดจีน ภายในงานมีกิจกรรมหลายอย่างค่ะ บ่ว่าสิเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรม การแสดงบนเวที การขายอาหาร ซึ่งในเทื่อนี้เองนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่มีความยิ่งใหญ่และก็ดีมากๆนะคะ ในการจัดตรุษจีนปีนี้ของมุกดาหารค่ะ
แมนครับซึ่งการสะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์และการเสน่ห์ของจังหวัดมุกดาหารได้อย่างชัดเจนนะครับจังหวัดมุกดาหารกขอเชิญชวนประชาชนและการนักท่องเที่ยวร่วมกันสัมผัสบรรยากาศงานตรุษจีนมุกเทือที่หกมุกดาหารอินโดจีนเฟสสองพันยี่สิบหกระหว่างวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับจนไปฮอดสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าณบริเวณสี่แยกโรงแรมหัวน้ำเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับอ่ะเริ่มต้นมือกับงามนะครับสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เผื่อไปหากิจกรรมไปเที่ยวกันกลับไปกันได้นะครับที่งานตรุษจีนมุกนั่นเองครับ
อืม แม่นค่ะ